สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับพี่น้อง อ่ะในวันนี้อ้าว
เงินมันอ่อนเลยไอดี
น้องไอเดียทำไมไม่ไปโรงเรียน
รอไปประชิมพี่ครับ
รอไปประชิมพี่
ครับ
อ๋อ ขาดเรียนน่ะ
ลาแล้วเพราะว่าวันนี้พ่อแม่จะเรียนอยู่แล้ว
อ๋อ เหรอ วันนี้อยากจะไปประชิม งานประชิมของน้องมะต๋อยเนาะเอาแล้วอันนี้แม่ทำอะไรนี่
จักแม่ก็ทำไม่เป็น
ฮะ
แม่เอาเงินเข้าก็ไม่เป็นนี่
โอ้ยพี่น้อง
ทำพวงมาลัย
ทำพวงมาลัยนะมอบให้น้องมะต๋อย
เอดีเอ็ดคือดีเอาไหนเด้อเว้ย
นะครับ <coughs> พวงมาลัยเงินนะ เอฟ ซี
นี่
เออนี่นี่ไง
ไอเดียก็ต้อง
เอาหมุนให้มันถูกด้านหน่อย
ถูกอยู่นี่
ถูกกินเนาะ
เดี๋ยวก็เอาเข้าทางนี้นี่
เงินมาซื้อได้พวงมาลัยต่อยแล้วเด้
นี่ครับ อืม
<laughs>
นี่
ไอเดียซื้อได้เงินซื้อซอดอกมาอยู่ไอเดียนะ อืมอี
ช่อดอกไม้ช่อละสิบบาทห้าสิบบาทก็มีช่อละร้อยก็มี
ซอย
เนาะอยู่ที่หน้าโรงเรียนเตางอย
หืม
ซอยห้าสิบ
ได้เงินซื้ออยู่
นะ อืม ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปเนาะ ดูหน้าตา น้องมะต๋อยก็เหมือน
เอาได้สามแบงค์แล้ว
อืม นี่ครับพี่น้องเออพวงมาลัย ใส่เท่าไหร่นี่ใส่เท่าไหร่นี่
พัน
พันหนึ่งบ่
พันหนึ่ง โอ้ อ่ะเป็นทุนการศึกษาให้กับ น้องมะต๋อยนะครับพี่น้องอืม
พันหนึ่งมาถึงบ้านก็เรียบเอาคืน
<laughs>
<laughs> เออความคิดดีเนาะไอเดีย
ความคิด
เอ๊ะชื่อน้อยบ่
ความคิดดีป่ะ อืม
มันเข้ายากหน่อยนะ
เข้ามาพริกขลายก็ได้แล้วนี่คือมาพริกขายก็เพราะนั้นมึง
มันอ่อนครับ
เก็บไหม
เอาไปขายในเด้อ
อืมโอ้ยายจกถุงยายจกถุงให้ละ
โอ้ดูครับพี่น้องแม่ยายควัก
ซื้อมาต่อย
อืม
กระเป๋า
นั่งตรงนี้
นะ เอ
เอ้า
อ
ฝากค่อยซื้อ
สาธ
นี่นีุ่สาธุสาธุ
ดอกไม้
นี่ทุนการศึกษานะฮะให้น้องมะต๋อยนะครับพี่
ให้น้องยายนะ
ที่ไม่เอาไว้เช้านะเจอมันจะ
น้อง
มันซื้อได้อันนี้พวงเดียวเลย
งาม ว่า
อืม โอ้เนาะเขายังเอาไปซื้ออันนี้ก็ได้เนาะ
ใช่
ซื้อเลย
เออเออเออเดี๋ยว ไปแลกใบยี่สิบมาแล้วค่อยไปซื้ออัน
อืมงาม
พวงอันนี้ใส่อีก
เออเอาอันไหนก็ได้ดอก
ใช่เออเอาไหนก็ได้
ใส่ให้มันแล้วก่อน
ของของแม่ยายนะของอีเบ้นะ
อืมอืม
เข้าไปจากโมง
ฮะ
แปดโมง
จักไอ้ต่อยเข้าไปจังง
มูเขาถาม
ไปเอาไปมื้อนี้บ่
อืม
ไปวันนี้เนี่ย
บ่ายละ
อืม
ตอนบ่าย
คนจบมหก เอายากเว้ย
มันมีน้อยพูดบ่ของเขามีพระโทบ่หลายบ่
เอาไปคือว่ามันซื้อค่ะ
<laughs>
ไม่ละวะยังลาเอาคืนไว้อยู่ก็เอามาซื้อ
นี่เนาะนี่
ไม่
แล้วเลย
พัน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 เนาะ
ชื่อเราเป็นของผู้เนาะ
ไม่ไม่เอาคืนนั้นแล้วก็มอบให้
ทำให้ไว้นี่ได้แล้ว
ให้มาต่อยเลยเนาะ
ช่วงนึงน่ะชื่อใบพันในแม่อะไรอยู่กัน
อืม
<laughs>
ชื่อก็พอแล้วบะ
เอาซะหน่อย
พี่น้องใบพันมาสิ
แบงร้อยมาสิ
<laughs> เออแบงค์ร้อยมาสินะฮะ
ทำชื่อทำถือเฮ้ย
ไอเดียวเฮาเป็นอยู่วะเฮ้ย
เนาะ
ไปไม้บรรทัดมามันมีเฮาเลยลูก มันเงินมันอ่อน
ก็แม่เอง มันเฮา
เอาพับสิก่อนไอ้เด็กเอ็ดกองกองสิก่อนเดี๋ยวเฮา
เข้าไหม
ไปเอาไว้บรรทัดมาไป
ให้อีกเรื่องไม่ได้หรอก
มันเข้ายากเนาะทุกท่านเนาะ
ชื่อเบิ่งอันใบพันมึงเห็นได้เงินหมื่นก็ชื่อหมื่นหนึ่งลงเบิ่งแหละ
นี่
ตัว คนลงหลายเบิ่ง
เงินเงินอ่อนเหรอนะมีเฮานะเนาะ
จะเอามาที่ไหนเป็นหมื่น
<laughs>
<laughs> เนาะ เงินเงินมันอ่อนเนาะ
อืมถุงเหนียวเฮาง่ายอยู่
ไม่แข็ง
โอ้ยไอเดียมาเบิ่งเนาะ
เข้ายากเนาะ
เนี่ยเขาเหลือข้างไฟหันจังหน่อยหันไปเฮ็ดนั้นน่ะ ข้างไฟคือ
มันมีเฮาไง <laughs> มันอ่อน
ข้าวไปรีดก่อนไปรีดก่อน
ไปดูละ
รีดมันแข็งแข็งไป
เดี๋ยวแม่แล้วเจ๊มาคิดขายก่อน
แดงท่านล้านอยู่ตีมาพริกพัด
ไปรีดมันแข็งเดี๋ยวมันก็เข้าเข้าง่ายดอก อันนี้เท่าไหร่
น้อย
ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยพอดี หนึ่งพันบาท นะครับ
เอาไปให้ดิ
ไอเดียเดียมาเอาหน่อยลูก ยังไงแม่
ไง โอเคอยู่เลยเนาะ
ฮะ
แบงค์ร้อยแดง แดงสันล้านอยู่
ทำไมมันมืดน้องย้อนแสงหรือเปล่าวะ
ไม่ย้อนแสงเหรอ
อืมนี่
มีแบงค์พันใส่ก็ดีเนาะ แบงค์พันก็สิบพัน
อืม นี่ก็ เราจะเอาคืนไหมไม่เอาคืนแล้วเนาะ
ไม่ต้องหรอก
มอบให้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกเลย นะครับ
แข็งโป๊กโอ้รู้วะเนี่ย
แข็งไหมทีนี้นี่
มา
เอาใส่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 
ของดอกกระโปงนึงเหรอวะ
ไปซื้อซอดอกแมว
ได้เงินสิบบาทบ่ะ
สาบาทแม่สุดโรงเรียน
อะไรนะ
สาบาทแม่สุดโรงเรียน
ยี่สิบบาทแม่ไปโรงเรียนอ่ะไปซื้อช่อดอกไม้ให้พี่บ่
ครับอันนึงแล้วก็ เพื่อนของพี่อันนึง
หืม
<coughs> ให้พี่ก่อนแจะหนึ่ง มันค่าผือวะ
แข่ง แข่งเขาอยากคือกัน
มันแคบพอปะ
มันแคบเกินไปมั้งมันฟิตเกินไป
เบอร์สามก็ยังไง
ค่อยๆเอาเข้าเออนั่นแหละ ค่อยๆเอาเข้าเดี๋ยวเข้าได้
ใจเย็นเย็น
ว่าจะไม่ไปก็เดี๋ยวมาต่อยน้อยใจเนาะ ไอเดีย เอากระบอกมันมีมีกระบอกอยู่ไหน ใส่ถุงใส่ถุงเลย
นี่แหละอันเฮอว่า
<laughs> เนาะ
น้ำมะขาม
อันล้างอันล้างจานนะผู้ผู้อันฟางซื้อสองอัน
เหรอ
นิ้วซื้อคอ
เหรอ
น้ำเราเอ้ยนะ
<laughs> สไลด์นะบ่
ไปเอ๊ะแล้วแม่จ้ะ นี่
ละอายเขา
ซื้อกระบอกคนเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง
ก็ รถตัวนี้ขี่ไปเป็นยังตัวนี้
แจ๋วเลยแจ๋วเลย เดี๋ยว เราจะไปแบบว่าไม่ต้องโทรบอกบ่
อืม
เพราะว่า พ่อบอกว่าไม่ไปแล้วเนาะ
อันนั้นเอาไว้ซื้อ ช่อดอกไม้
อืม อ่ะโอเคนะครับพี่น้องนะคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ ทุนการศึกษาให้น้องมะต๋อยเนาะ จบม หกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ